ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ไอช่อบอกว่า รบแล้วรบไปเพื่ออะไรอ่ะ นะรบไปทำไมอ่ะยิงจรวดแล้วทำไมอ่ะ เออ นะ นี่ไอช่อนะครับ แซะอีกแล้วแซะทหารอีกแล้วนะ ปล่อยปล่อยเครื่องบินแล้วทำไมอ่ะนะ เขมรก็ไม่รู้จักเข็ด เขมรก็ไม่รู้จักจะยอมรับว่ามันแพ้หรืออะไรยังไงแล้วรบไปทำไมนี่ <laughs> ไอช่อไปพูดในรายการทีวี ไอพิธีกรก็ช่างเอาอีช่อมาออกจริงๆไม่เข้าใจ นะครับ เออคนอื่นเยอะแยะมีนะก็ขยันเอาอีช่อมาออกเหลือเกินนะเออ นะครับนะอีช่อนี่ก็ขยันขยันแซะทหารเหลือเกินนะ ถามบอกช่วยตอบสิคะช่วยตอบสิคะลบลบไปทำไมคะ ลบไปแล้วทำไมคะ เราเอา เอฟ สิบหก ไปโจมตีแล้วได้อะไรคะ เขมร ก็ไม่เห็นจะสำนึกเขมรก็ไม่เห็นจะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยแพ้ก็ไม่เห็นจะยอมรับอะไรสักอย่าง นะดูมันนี่ความคิดพวกมัน นะ เออแล้วถามหน่อยจะให้เขมรมัน รังแกไทยตลอดตลอดอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ ฮะไม่ต้องตอบโต้เหรอถามหน่อยสิถามไอ้ช่อหน่อยสินะ เออตั้งแต่ไอ้พิธาแล้วนะบอกทหารมีไว้ทำไมด่าทหารส้นตีนเนี่ยนะเออ นะไอ้พรรคส้มเนี่ยนะครับด่าทหารส้นตีนเนี่ย นะมาอีกแล้ว นะ รบทำไมใช้ เอฟ สิบหก บินไปทำไม บินแล้วได้อะไร <laughs> ก็บินก็ปกป้องประเทศไง นะหรือจะปล่อยให้มันยิงจรวดมานะโดยไม่ตอบโต้มัน นะเนี่ยสมองไอ้ช่อเนี่ย มึงคิดได้ยังไงวะก็ทหารเขมรนะมันยิงจรวดมาเนี่ยยิงต้ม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 ใส่เซเว่นใส่โรงพยาบาลเนี่ย นะ แล้วมึงจะไม่ให้ตอบโต้เลยเหรอ มึงจะไม่ให้ เอฟ สิบหก ไปบินยิงตอบโต้จรวดมันเหรอ มึงก็นั่งดูเฉยๆอ๋อตอบโต้ก็ไม่ได้อะไร อย่างเงี้ยเหรอ นี่แหละความคิด ไอ้ช่อ นะไอ้พวกดอมส้มมาดูไว้ นะครับไอ้ช่อบอก ลบไปทำไมลบแล้วได้อะไรอืม นะ โอ้โหต้องนั่งดูให้เขมรมันยิงมาใช่ไหมต้องนั่งยอมแพ้เขมรใช่ไหม เออ นะ โอ้พูดมาได้ยังไง นะครับทหารคู่สาลาดตระเวนคู่สาอะไร นะน่าเอาไอ้ช่อไปลาดตระเวนแทนนะ ปากดีปากแซบเหลือเกิน นะ เออ นะครับ ก็ต้องปกป้องรักษาชาติแผ่นดินประชาธิปไตยอธิปไตยของไทยสิ ทหารน่ะ เออไม่งั้นจะยึดภูมิมะเขือไม่งั้นจะอะไรได้เลยก็นั่งปล่อยให้เขมรมันยิงมาอย่างเดียวเหรอ เขาถามมาได้ลบทำไมโอ้ยสมองอีช่อนี่นะ โอ้โห นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ